คงไม่ผิดความคาดหมายนะครับหลังจากครบ 60 วันที่มีคำสั่งให้รื้อถอนคอกหอยผิดกฎหมายในอ่าวบ้านดอนจังหวัดสุราษฎร์ธานี สุดท้ายก็ไม่สำเร็จครับมีเพียงบางส่วนเท่านั้นที่ยอมรื้อถอนไปเองนะครับ
ชาวบ้านยืนยันนะคะว่าถ้าไม่รื้อปัญหาการผูกขาดทะเลก็จะยังคงอยู่ แต่มีคำยืนยันมาจากศรชลค่ะ จะเข้าไปรื้อถอนเองกลางเดือนนี้ หลังจากแจ้งความดำเนินคดีไปแล้วกว่า 170 คดี ติดตามจากคุณสนธยาแก้วขำค่ะ
ชาวประมงพื้นบ้านนำเรืองมเก็บหอยบริเวณชายฝั่งทะเลอ่าวบ้านดอนในพื้นที่ตำบลลีเล็ดอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยชาวประมงบอกว่าในช่วงนี้มีพื้นที่ในการจับสัตว์น้ำมากขึ้นหลังหน่วยงานภาครัฐเข้าดูแลแก้ปัญหาพื้นที่สาธารณะทางทะเล
เพราะว่าส่วนมากเป็นนายทุนเพที่ทำเขา นายทุนมาซื้อก็ชาวบ้านเพ ใช่ไหมมาซื้อถึงก็ทำ แต่จริงๆผมว่าถ้าว่าเลิกทำก็ดีนะ ชาวบ้านได้ทำงานกันทั่วถึง ใครมาหาห้อยหาปูหาปลาได้ทั่วเลย
ทีมข่าวThaiPBS ได้นั่งเรือสำรวจชายฝั่งทะเลอ่าวบ้านดอนในตำบลลีเล็ดอำเภอพุนพินเพื่อติดตามการแก้ปัญหากลุ่มผู้บุกรุกพื้นที่สาธารณะทางทะเลโดยเฉพาะในช่วงนี้ซึ่งครบกำหนดระยะเวลา 60 วันตามคำสั่งผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ให้ผู้ประกอบการต้องรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างผิดกฎหมายรุกล้ำทะเลซึ่งพบว่าได้มีการรื้อถอนขนำเฝ้าคอกหอยไปแล้วส่วนหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันยังมีสิ่งปลูกสร้างผิดกฎหมายกลางทะเลอีกจำนวนมาก นอกเหนือจากการรื้อถอนขนำเฝ้าคอกหอยแล้วสิ่งที่ชาวประมงพื้นบ้านเรียกร้องให้หน่วยงานภาครัฐเร่งแก้ปัญหาควบคู่กันก็คือการรื้อถอนเสาไม้ไผ่แสดงอาณาเขตคอกหอยเพราะการมีอยู่ของเสาไม้ไผ่ทำให้ชาวบ้านไม่สามารถเข้าไปทำกินในพื้นที่ทางทะเลเหล่านี้ได้ครับ โดยชาวประมงพื้นบ้านย้ำว่ามีความจำเป็นอย่างมากที่จะต้องรื้อถอนเสาไม้ไผ่ซึ่งปักไว้เพื่อแสดงอาณาเขตคอกหอยของกลุ่มทุนเพราะหากไม่มีการรื้อถอนออกไปชาวประมงพื้นบ้านหลายหมื่นคนก็จะยังคงประสบปัญหาพื้นที่ทำกินทางทะเลเช่นเดิม
เราไม่ทอดไม้ไผ่แล้วก็ยังเหมือนเดิมคือก็น้ำจริงๆนี่คือว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคเท่าไรไหมใช่ไหมแต่ปัญหาอยู่กับลักไม้ไผ่ขอห้อยอะไรชาวบ้านจะทำมาข้าวทำมากินไม่ได้ในเขตไม้ไผ่ใช่ไหมเขตไม้ไผ่ถือว่าเป็นแนวขอของเขา
ด้านผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลหรือศรชลภาค 2 ระบุว่าผู้ประกอบการได้มีการรื้อถอนขนำเฝ้าคอกหอยด้วยตัวเองแล้วเกือบ 60 หลัง ส่วนผู้ที่ฝ่าฝืนภาครัฐได้แจ้งความดำเนินคดีเพื่อเข้าสู่กระบวนการรื้อถอนไปแล้วกว่า 170 คดีซึ่งศรชลจะเป็นผู้ดำเนินการรื้อถอนตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมนี้เป็นต้นไป ควบคู่ไปกับการสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนร่วมกันดูแลทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลเพื่อให้ใช้ประโยชน์ร่วมกันอย่างยั่งยืน
ดำเนินการรื้อขนำ นะครับในส่วนที่ เขายังไม่ทำการรื้อ ในส่วนอำเภอเมืองอำเภอพุนพินที่จะทำการเราจะเริ่มรื้อได้ก็น่าจะประมาณ กลางเดือนไปแล้วนะเพราะว่างบประมาณขึ้นอยู่กับขึ้นงบประมาณที่ได้รับการสนับสนุนมา
พื้นที่ชายฝั่งทะเลอ่าวบ้านดอนรวม 5 อำเภอของจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีขนำเฝ้าคอกหอยผิดกฎหมายเกือบ 1,000 หลังซึ่งทางศรชลระบุจะแก้ปัญหาการบุกรุกพื้นที่อ่าวบ้านดอนทั้งระบบโดยระยะแรกจะแก้ปัญหาในพื้นที่อำเภอพุนพินและอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีระยะที่ 2 อำเภอกาญจนดิษฐ์และระยะสุดท้ายที่อำเภอไชยาและอำเภอท่าฉาง สนธยาแก้วขำ ThaiPBS รายงาน